ครับผมหลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับเนาะเป็นฝรั่งกิมจู บ่เคยชิมคือกันว่าเจ้าของปลูกเองมันสิรสชาติเป็นจั่งใดแต่ว่าหน่วยกะ ขนาด2หน่วยนี่น่าจะ เกือบ7ขีด ใหญ่กว่ากำปั้นประมาณกำปั้น เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งรสชาติมันสิเป็นจั่งใด เมล็ดหน่อยแห้งนะเมล็ดหน่อยแห้ง แทบจะบ่มีเมล็ดเลย หวานนำ เปรี้ยวตบท้าย กลิ่นฝรั่งชัดเจน เนื้อละเอียดเหมือนทราย จะบอกว่าแซ่บกว่าตลาด มันก็สิย่อเจ้าของโพดเนาะ แต่ว่ามันปลอดภัยตรงที่ว่า บ่มีแมงเข้าไปข้างใน เฮาห่อ นะครับเนาะ ก็ รสชาติดี ต้องจิ้มพริกเกลือนิดนึง ผู้ใดสนใจก็ อินบ็อกซ์มาได้ครับเด้อ อาจารย์มีกิ่งพันธุ์ตัวนี้ที่ตอนไว้10ต้นนำกัน ต้นละ คันสั่งต้นเดียว120บาท คันสั่ง 3-5 ต้นนี่ต้นละ80บาท ค่าส่งต่างหาก หรือว่าใครสะดวกมารับที่สัปยะ หรือว่าอยู่แถวปราจีนให้อาจารย์เอาไปส่งก็ได้นะครับเนาะ ถือว่าเป็น ฝีมือเจ้าของ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ นะครับเนาะนี่คือฝรั่งกิมจู พันธุ์ เมล็ดน้อยมาก ไร้เมล็ดก็แทบว่าได้ ครับผม